ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนะครับประกอบกับโควิดสะอาดในช่วงบ่ายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราจะมีโอกาสเกิดฝนอย่างหลายนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเนื่องจากมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลทางอ้อมของพายุโซนฮ้อน รากาซ่านะครับซึ่งพายุลูกนี้นะครับเฮ็ดให้บ้านเรามีฝนหลายขึ้นนะครับ ในมื้อนี้ครับพายุก็สิขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็สิสลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่มาเฮ็ดให้พายุสิสลายตัวอย่างรวดเร็วสำหรับมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราจะมีฝนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับโอกาสเกิดฝนตกหนักส่วนหลายก็อยู่ทางตะวันออกของภาคบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรและก็มุกดาหารนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในมื้อนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและลมช่วงนี้ก็เป็นลมแปรปรวนนะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับจนฮอดมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับบ้านเราก็จะมีฝนตกอยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเนื่องจากจะมีร่องก็ยังคงอยู่กับบ้านเฮากับประเทศไทยนะครับอยู่หลายมื้อไปจนฮอดมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ในช่วงมื้อดังกล่าวนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเขาจะมีฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวมันเขาจะมีโอกาสเกิดลมแรงได้ได้ในบางมื้อนะครับลมในช่วงดังกล่าวก็อยู่ในช่วงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเท่าก็จะมีฝนลดลงแต่ก็ลดลงได้มาหลายนะครับมันเท่าก็ยังมีฝนตกได้อยู่ในช่วง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ในบาง ในบางมื้อนะครับส่วนหลายก็ทางตอนล่างของภาคครับลมช่วงเวลาดังกล่าวสีลดกำลังลงเหลือเป็นลมแปรปรวนนะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิสูงสุดตลอดช่วงนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันก็จะมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับวันนั้นก็จะมีฝนอยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไปจนฮอดมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถัดจากนั้นมันก็จะมีฝนลดลงแต่ก็จะลดลงแต่บหลายวันเราก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับแล้วก็มันเราก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ตลอดช่วงเดือนจังไรพ่อพี่น้องก็ เตรียมตัวไว้นะครับเนื่องจากจะสิเกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ในวันที่เกิดฝนตกหนักนะครับขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยก็ไลค์ก็แชร์กด subscribe ไว้เลยนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเมื่อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ภายในที่ดีเองสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ